คุณก๊อฟคะยังมีการวิธีขยายพันธุ์พืชอีกวิธีก็คือการแยกหน่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วการแยกหน่อเนี่ยใช้กับพืชชนิดไหนคะ
ส่วนมากจะเป็นพืชตระกูลใบเลี้ยงเดี่ยวอย่างเช่นสับปะรดสี
ค่ะ
กล้วยแล้วก็ข้าว แล้วก็มีพวกหน้าวัวเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คุณก๊อฟคะพืชที่พี่เขากำลังทำการแยกหน่อนี่คือพืชอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นสับปะรดสีนะครับ
สับปะรดสีเหรอคะ
ครับตอนนี้ก็กำลังตัดแยกหน่ออยู่นี่คือต้น
ค่ะ เอ๊ะแล้วหน่อที่เรานำมาแยกค่ะต้องมีขนาดไหมเอาเล็กหรือใหญ่หรือว่า
ขนาดของมันก็คือตอนนี้จะอายุของมันจะอยู่ที่1 ปีนะครับตอนนี้1 ปี
ต้องมีอายุ1 ปีใช่ไหมคะถึงเอามา
ใช่ครับความสูงประมาณ20เซน
แยกหน่อ
แล้วก็ถึงหน่อเล็กเลย นี่ครับ นี่ครับไซส์นี้
ค่ะ
แล้วก็ไปใช้วัสดุปลูกก็คือ
อ๋อ
กาบสับ ครับ
คืออะไรนะคะ
กาบสับ กาบมะพร้าวสับ
กับกาบมะพร้าวสับนะคะ
ครับ
คุณก๊อฟคะเราต้องเอากาบมะพร้าวมาใส่กระถางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาหน่อที่เราได้เนี่ย
ก็วางลงไปในกระถางตรงกลาง
วางลงไปเลยใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะกาบมะพร้าวที่ว่า
ๆใช่ครับอันนี้จะเป็นกาบสับ
ค่ะกาบมะพร้าวสับนะคะให้ละเอียด
ตัวนี้ ครับมันจะมีความชื้นตัวนี้เก็บความชื้นแล้วก็ทำให้ รากของสับปะรดเนี่ยออก ขึ้นไปในปีถัดไปก็จะแตกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อครบ1 ปีแล้วก็มาแยกอีกหนึ่งครั้งหนึ่ง
เราต้องเอาน้ำมาผสมกับกาบมะพร้าวที่เตรียมไว้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ต้องเราเป็นการแช่เอาไว้ครับแช่กับสับเอาไว้ เพื่อลดปรับ pH ให้มันเป็นค่อนข้างจะเป็นกลางหน่อยแล้วก็ให้มันเก็บความชื้น
ก็คือแช่กับน้ำธรรมดาไว้กี่คืนนะคะ
แช่กับน้ำใช่ ก็1 คืนครับ
1 คืนนะคะแล้วจากนั้นเราก็เอามาใส่
เอามาใส่
กระถาง
ใช่ แล้วก็นำไปวางในชั้นที่เตรียมไว้ แล้วก็เลี้ยงดู ทิ้งไว้ประมาณ1 ปีแล้วก็มาแยกหน่ออีกครั้งหนึ่ง เป็นการขยายพันธุ์พืชอีกหนึ่งวิธีครับการแยกหน่อ
ค่ะ ค่ะ คุณก๊อฟคะสับปะรดสีที่ใช้การแยกหน่ออันเนี้ยถ้าเราจะเปลี่ยนวิธีการเป็นการขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดหรือว่าปักชำจะได้ไหมคะ
ก็ได้นะครับแต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมกันเพราะว่าการเพาะเมล็ดเนี่ยมันเติบโตช้าแล้วก็ ไม่เป็นที่สม่ำเสมอ สู้การแยกหน่อไม่ได้เพราะการแยกหน่อเนี่ย เราชำมันก็ได้คือได้ต้นที่ว่ามันโตเลย แล้วก็อายุการ เก็บเกี่ยวการแตกหน่อเนี่ยก็แค่1 ปีเอง ก็สามารถแยกต่อขยายพันธุ์ได้เร็วกว่าการเพาะเมล็ด
ค่ะ
ครับ